สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ยิ้มพาทุกคนนะคะ มาดูนะคะการอัปเดตงานของก๋วยเตี๋ยวนายใบ้เฮียสุสาขาพระรามห้านะคะ ตอนนี้ช่างยิ้มก็ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องฝ้านะคะ แล้วก็กั้นโครงเหล็กทุกอย่างที่จะทำในขั้นตอนต่อไปอันนี้อัปเดตวันที่สี่นะคะทุกคนไปค่ะพี่ๆนะคะ ที่รอการอัปเดตจากยิ้มอยู่นะคะ วันนี้ยิ้มพาพี่ๆนะคะ มาดูงานอัปเดตการตกแต่งของก๋วยเตี๋ยวนายใบ้เฮียสุ สาขาพระรามห้าค่ะ วันนี้ยิ้มกับเฮียก็มาถึงช่วงบ่ายๆนะคะ ช่างก็ทำงานไปได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับวันที่สี่ของช่างของยิ้มนะคะ นี่เฮียก็เดินเข้ามาทักทายพี่ๆช่างทุกแผนกเลยวันนี้จะมีช่างตกแต่ง แล้วก็ช่างไฟเข้าวันนี้ช่างขึ้นโครงฝ้าแล้วนะคะ แล้วก็ก่อเคาน์เตอร์ บาร์ครัวให้ยิ้มเนี่ย อันนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเยอะอยู่นะทุกคนนะ อันนี้ก็คือเริ่มทำฝ้า เขาจะเริ่มทำจากข้างบนก่อนนะทุกคนแล้วก็ผนัง เดี๋ยวทุกคนจะมาเห็นว่าโอ้โหร้านที่แบบดูแบบเก่าๆนะคะ พอตกแต่งด้วยแผ่นเมทัลชีทแล้วเนี่ย ดูสวยสดใสเลยแหละทุกคน เดี๋ยวยิ้มจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของวันที่สี่ของทีมช่างของยิ้มนะคะ ตรงนี้เป็นทางขึ้นห้องพักพนักงานนะคะนี่ยิ้มก็พาทุกคนขึ้นมาด้านบนนะคะ นี่ข้างบนนะคะ ก็จะกั้นเป็นห้องโซนห้องพักพนักงานนะคะ นี่คือภายในห้องแอร์ช่างไฟนะคะ ก็จะเริ่มเดินไฟนะคะ ภายในก่อน ตรงนี้ก็คือที่เขาเริ่มทำได้ก่อนเนาะ เพราะว่าโซนครัวเนี่ยต้องรอให้ช่างตกแต่งเรียบร้อยก่อนนะคะ ถึงจะเดินไฟได้นะ นี่ช่างก็พาเฮียมาดูวัสดุเกี่ยวกับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ที่สั่งเข้ามานะ ยิ้มก็เดินตามเฮียเข้ามาก็มาอัปเดตงานกันนะคะ ยิ้มกับเฮียจะเข้าทุกวันเลยนะ เวลายิ้มทำร้านใหม่หรือสาขาใหม่แบบนี้นะ เพื่อให้ช่างนะคะ สามารถสอบถามได้ อะไรที่ไม่แน่ใจนะคะ เขาก็จะถามเราเลยนะ เพื่อป้องกันนะคะ ความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นแล้วก็อัปเดตทุกวันนะคะ เรื่องของการทำงานต่างๆ เพราะว่ายิ้มเนี่ยจะไม่ได้แบบว่านั่งเขียนแบบนะ ร้านยิ้มไม่มีแบบที่เขียนแบบนะทุกคน แต่ว่ามีรายการที่ตกลงกับช่างณตอนที่ก่อนจะตกลงราคานะคะ แต่ว่าด้วยว่าช่างนี่เป็นช่างประจำทั้งหมดเลยค่ะ ช่างก็จะรู้ใจเฮียในระดับหนึ่งนะคะว่าอ๋อร้านของยิ้มเนี่ยจะทำในรูปแบบลักษณะไหนนะคะ นี่ก็มีช่างป้ายเข้ามาด้วยทุกคน ช่างป้ายเข้าเข้ามาวัดหน้างานนะคะ เพื่อทำป้ายนะคะ ให้เป็นรูปแบบของก๋วยเตี๋ยวนายใบ้เฮียสุ เหมือนที่พี่ๆเห็นทุกสาขาจะต้องเป็นป้ายเดียวกันนะคะ ก็มาวัดหน้างานจริง แล้วก็เดี๋ยวมาประเมินราคาสำหรับงานป้ายหน้าร้านนะคะ วันนี้ก็ได้หลายๆงานมากๆทุกคน วันนี้ก็ยิ้มมาอัปเดตนะคะ ให้พี่ๆได้เห็นว่าโอ้สาขาพระรามห้าไปถึงไหนแล้วในวันที่สี่เท่านั้นนะคะ ในการทำงานของทีมรีโนเวทร้านแล้วก็ทีมช่างไฟ วันนี้เอาข้อมูลมาฝากค่ะ